ทำหมันสามารถอยู่ไฟได้ตอนไหนนะคะ ถ้าในกรณีที่คุณแม่ทำหมันพร้อมกับการผ่าตัดคลอดเนี่ยระยะเวลาก็เหมือนกันเลยค่ะ คือที่ 1 เดือนหลังจากที่เราผ่าตัดคลอด ก็สามารถที่จะเริ่มอยู่ไฟได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่คลอดเองตามธรรมชาติแล้วทำหมันเนี่ยก็คงต้องดูว่าคุณแม่เนี่ยทำหมันหลังคลอดกี่วัน ถ้าคลอดวันนี้ทำหมันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็นับจากวันที่ทำหมันนะคะ เลื่อนออกไปอีกประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ เลื่อนออกไปอีกประมาณ 2 สัปดาห์ เพราะว่าแผลทำหมันหลังคลอดเนี่ยมันค่อนข้างเล็กแล้วมันอยู่บนส่วนใหญ่อยู่บริเวณที่สะดือนะคะ อยู่ตำแหน่งสะดือหรือใต้สะดือนิดหน่อย แผลจะค่อนข้างเล็กแล้วบริเวณนี้จำนวนชั้นของผิวอะค่ะมันมีไม่กี่ชั้น ส่วนตัวที่ทำหมันด้านในอะเป็นไหมละลายอยู่แล้ว หลังจากทำหมันไปประมาณ 7 วันไหมส่วนนี้จะละลายเองตามธรรมชาติอยู่ละ เพราะฉะนั้นคือที่เรารอ 2 สัปดาห์ก็คือเรารอให้แผลที่บริเวณผิวหน้าท้องเนี่ยมีความแข็งแรงก่อนเท่านั้นเองนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์หลังจากที่ทำหมันนะคะ ตามนี้ก็แล้วกันเนาะ ยังไงก็ขอให้คลอดนะคะ อย่างปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลอดบุตรด้วยวิธีธรรมชาติ หรือว่าคลอดด้วยวิธีการผ่าตัดคลอดนะคะ ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็น้องเลยค่ะ